ถ้าเราไม่อยากให้ชีวิตรักจบลง เราก็ต้องไม่ชวนทะเลาะ ไม่ชวนหัวเสีย ไม่ชวนหงุดหงิด ไม่ชวนโกรธ ไม่ชวนหาเรื่อง แต่เราจะสร้างบ้านให้น่าอยู่ สร้างครอบครัวให้ดูอบอุ่นขึ้น เราจะเป็นคนหนึ่งที่เปลี่ยนแปลงตัวเอง เพราะว่าเราเปลี่ยนเขาไม่ได้ แต่เราสามารถควบคุมอารมณ์ความรู้สึกตัวเองได้ เราสามารถทำตัวเองให้มีความสุขขึ้นได้ เราสามารถสร้างคุณค่าให้ตัวเองได้ เพื่อให้เขากลับมาเอง เพื่อให้เขามีสติขึ้นมาเอง เราจะเป็นคนที่ยิ้มแย้ม แจ่มใส อารมณ์ดี ร่าเริง เพราะว่าเรามีลูกที่ต้องดูแล เราจะต้องทำตัวเองเป็นคนหนึ่งที่สามีอยากกลับบ้าน เขาอยากจะกลับมาทุกวันที่มีโอกาสได้กลับมา เพราะเขาอยากมากอดภรรยา อยากกอดลูก เพราะเขารู้สึกว่าบ้านมันน่าอยู่ไง อยู่บ้านแล้วสบายใจไง เราเองนี่แหละคือคนที่จะเปลี่ยนทุกอย่างด้วยตัวเราเอง ถ้าเราไม่เริ่มเปลี่ยนทุกอย่างก็จะเหมือนเดิม ถ้าเราอยากให้ชีวิตทุกอย่างมันดีขึ้น ต้องยอมรับความเป็นจริงว่าเราต้องลุกขึ้นมาเปลี่ยนแปลงตัวเอง ลุกขึ้นมาอารมณ์ดีขึ้น ลุกขึ้นมายิ้มแย้มแจ่มใส ลุกขึ้นมาเปลี่ยนตัวเองให้สวยขึ้น ดูดีขึ้น รักตัวเองมากขึ้น เอาเวลามาใส่ใจตัวเองมากขึ้น เอาเวลามาดูแลลูกให้มากขึ้น เพราะว่าเมื่อเราใส่ใจตัวเอง เราจะมีเวลาที่จะคิดและต่อยอดสิ่งอื่นๆ ว่าเราสามารถจะหาความสุขจากที่อื่นได้ ไม่ใช่ว่าจะต้องมีแต่สามีเท่านั้นที่จะหาความสุขให้เราได้ เราจะมีมุมที่กว้างขึ้น เราจะมีโลกที่ขยายและกว้างขึ้นมาก ลองดูนะทุกคน เราตั้งใจทำคลิปนี้มากเลย หวังเป็นอย่างยิ่งที่ใครที่กำลังอยู่ในสถานการณ์แบบนี้ ขอให้ทุกคนโชคดีและผ่านได้ เพราะเรามั่นใจมากๆว่าทุกคนผ่านได้อยู่แล้ว เพียงคุณรักตัวเองมากๆนะ